อันนี้เบิ่งให้เพิ่นบ่นี่
ค่ะ บ่าวอ๋อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป๊าด แต่พัดแอดเฮ็ดคลิปมานี่ เปิดช่องยูทูบมานี่เนาะ 10 ปีกว่าแล้วบ่เคยสัมภาษณ์ผู้ใดได้สามโตเข่งๆ ปานนี้ บ่าวอ๋อง ให้ว่าดีใจแฮงมื้อนี้นะ มาจังใด ไปจังใด มาจังใด คือจังมาให้สามโตตรงคักแน่แท้ บ่าวอ๋อง
เลขมักซื่อนะครับ เลขมัก
เลขมัก
ครับ เลขมักซื่อๆ
เลขมักซื่อๆ
ครับ
มื้อนี้ก็ขออนุญาตมาฮอด อันนี้ก็เป็นบ้านพี่บ้านน้องเนาะค่ะ
ครับ
ก็เลยนำบ่าวอ๋องมาเนาะค่ะ เพื่อที่สิมาแสดงความดีใจนำบ่าวอ๋องเนาะค่ะเนาะ สมฉายาว่าถืกเบิดปีอีหลีบ่าวอ๋อง สามโตเข่งๆ โอ้ แต่พัดแอดเฮ็ดคลิปมาก็ฮอดแต่เคยเห็นถ่ายคลิปบ่าวอ๋องนี่แหละ ถืกสามโตตรงๆ โอ้ ดีใจนำ ดีใจนำ ก็ได้หลายพอสมควรเนาะค่ะ ใส่ลอตเตอรี่นะ มาแอดเบิ่งนำแหน่ ลอตเตอรี่นะ หลักฐานค่ะ หลักฐานเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮา โอ้ย เกือบได้รางวัลที่ 1 อีหลีเนาะ บ่าวอ๋องเนาะ ค่ะ โอ้ ค่ะ โอ้ สมเพิ่นให้เลขถืกคักเนาะ บ่าวอ๋องเนาะ โทษ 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 โทษ
รวยวัน รวยรายวัน
ค่ะ พี่น้องเอ้ย นี่เด้อค่ะ DNA ของเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ DNA เนาะค่ะ ของบ่าวอ๋องเนาะค่ะ มาเขียนใส่มือให้แดงจึ่งขึ่งค่ะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปแอดมินก็สิได้เห็นไปตามๆ กันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ 594 เกือบได้รางวัลที่ 1 เนาะนี่บ่าวอ๋อง
ครับผม
ค่ะ โอ้ ดีใจ บัดนี้คันสมมุติว่าฝันดีหรือว่าเขาเจ้ามาเขียนใส่มือให้แดงจึ่งขึ่งคืองวดนี้นี่ ให้ว่าอย่าลืมบอกแอดมิน พร พารวยเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ หลักฐานค่ะ หลักฐาน แล้ววันนี้แอดสิเบิ่งว่าสัมภาษณ์บ่าวอ๋อง สัมภาษณ์เอาค่ะ เก็บไว้เนาะค่ะ เพื่อไปขึ้นรางวัลเฮาค่ะ อันนี้เป็น DNA ของเก่าเนาะบ่าวอ๋องเนาะ ค่ะ อันนี้สัมภาษณ์บ่าวอ๋องเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ฉายาเพิ่นถืกเบิดปีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มันแม่นความเพิ่นว่าอีหลีเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่แอดได้โทรสัมภาษณ์บ่าวอ๋องก็สิได้โชคได้หมานไปตามๆ กันเนาะค่ะ 594 944 เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แม่นสองหางนี่คันตัดเลนหน้าหลังนี่ก็สิได้เทิงสองโตสามโตเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ DNA ของเก่าบ่าวอ๋องนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ กลับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ บ่ได้แบล็กเมล์แต่อย่างใด หรือว่าบ่ได้อิหยังแต่อย่างใดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ของแท้ค่ะ พี่น้องค่ะ ของแท้ค่ะ ค่ะ เนาะบ่าวอ๋องเนาะ บัดนี้ โอ้ ให้ว่าฝันนี่ฝันแต่ต่องวดเนาะ
ครับ
ค่ะ ตามที่เฮาสัมภาษณ์กันเนาะ ค่ะ ตามที่เฮาสัมภาษณ์กันนี่คือว่าบ่าวอ๋องว่าต่องวด คือว่าจังมื้อแลงนี่ คันแม่นสมมุติว่าฝันดี ค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 1 นะคะ
ครับ
1 สิงหาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ครับ ค่ะ 1 สิงหาแอดก็มาตามต่อแล้วก็มาขอแสดงความดีใจกับบ่าวอ๋อง บ่าวอ๋องก็ได้พอสมควรอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ได้หลายเติบอยู่เนาะค่ะเนาะ
ได้หมื่นกว่า
ค่ะ โอ้ ค่ะ เพิ่นก็ซื้อบ่หลายเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เพิ่นถืกเบิดปี แต่ว่าเพิ่นซื้อบ่หลาย ก็ซื้อแค่ใบสองใบเนาะ ลอตเตอรี่ก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ อันอื่นเฮาก็บ่ได้แกล้งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็คือว่าเพิ่นซื้อบ่ได้ซื้อแบบทุ่มเทนะคะ ซื้อแบบพอได้ฟัง
ครับ
แต่ว่าบังเอิญเข้าคู่งวดค่ะ
ครับ
ค่ะ เว้าสู่ฟังจักหน่อยก็ได้ค่ะ
อัน บังเอิญท่านคันบ่ได้เพิ่นใหญ่มาเอาโชคมาให้ก็ได้ มีต่องวดเลยนะครับผม
ค่ะ มีต่องวดเลยเนาะ
ครับ คือว่าเลขมักก็คือว่าซื้อไปเลยนะ
โอ้ แต่ว่ามันขึ้นมากนี่คือซื้อคือถืกเลย
แม่น
บ่
แม่น
ห่วย มันก็ดีแท้
จ่มไปจ่มมาก็ถืกอีหลีเนี่ย
ค่ะ โอ้ จ่มไปจ่มมาถืกอีหลี
แม่น ค่ะ เลขเสียใจไว้แล้วนะ
ค่ะ คือคิดในใจไว้แล้ว
แม่น
ค่ะ คิดในใจไว้แล้ว ค่ะ คิดไปคิดมาถืกอีหลี
แม่น
ค่ะ เพราะว่าบ่าวอ๋องบอกว่าคนมาเขียนใส่มือให้
944
944 ก็อย่าลืม
กัน 594 กันไว้
กันไว้ แต่มันเข้าตรงๆ เนาะ ค่ะ โอ้ ค่ะ แน่นอนเลยบ่าวอ๋องเนี่ย วันนี้แอดก็สิขออนุญาตติดตามเฮ็ดข่าวไปเรื่อยๆ ฝาก FC ได้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
วันนี้เรา แต่ว่างวดนี้มีโตขึ้นมากไปบ่งวดนี้
อีก 3 มื้อแล้วผม
ฮะ
เลขออกจาก 3-4 มื้อแล้วครับ
เลขออกจาก 3-4 มื้อ
แม่น
โอ้ คันได้ปุ๊บโทรหาพรเด้อ พรสิมาสัมภาษณ์เด้อ
ครับ
ค่ะ พรสิได้มาสัมภาษณ์ค่ะ จัก 3-4 มื้อเนาะบ่าวอ๋องเนาะ
ครับ
โอ้ มันถืกคักถืกแน่โพด <laughs> ไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวมานี่ นี่แหละเทื่อแรกที่ว่าสัมภาษณ์เราถืกสามตัวตรง แล้วก็เลขก็น้อยหางมากๆ ถือว่า 944 กับ 594 มีซ้ำนี่แม่เลขแม่ค่ะ
แม่นครับ
สุดยอดบ่าวอ๋อง สุดยอด บ่เคยแบบ
เออ ปาฏิหาริย์อีหลี
ปาฏิหาริย์เนาะ
ครับผม
งวดก่อนก็ถืก 405 คือ 4 เอ้ย
540
540 ได้โต๊ด งวดก่อน
ได้โต๊ด งวดก่อน
งวดก่อนได้โต๊ด งวดต่อ งวดกลับขึ้นหลังล่ะ
เอาเพื่อนหลังก็ได้ งวดหนึ่งก็ได้ 296 ใบ
โอ้ 29 โอ้
296 ใบ
หกใบ
ประกาศบอกให้เจ้าอยู่ตลาดโพนพิสัยว่า 29 นี่พี่เป็นเลขล่างกับเลขบนเด้อ สิมาพอดีนี้
โอ้ ค่ะ คืองวดนี้ก็คือกันเนาะค่ะ มั่นใจพร้อมเนาะ
ครับ มั่นใจ ผมล่า 594 ครับ มันไปพ้อ 594 อยู่บ้านหนองควายวันนี้
ค่ะ
ก็แล้วก็มา แล้วก็ไปซื้อให้เถ้าแก่อีก เถ้าแก่ขายเนื้อสดนี่อยู่ตลาดอีก
ค่ะ
594 อีกสองใบ
ค่ะ
ไปบอกเพิ่นไปซื้อ รีบซื้อใต้ดินเด้อ คันสิเป็นเลขอั้นว่าซั่นเด้
ค่ะ อ๋อ
มันเลขประจำเลยครับ เลขอั้นพอดี 495
โอ้ แต่ที่จริงทางบ้านแอดมินน่ะบ่อั้นบ่หยังเลยเด้บ่าวอ๋อง
บ่
ทางกลุ่มเพราะว่าบ่อั้นบ่หยังเลย แต่ว่างวดหน้านี่คันบ่าวอ๋องสิฝากซื้อก็ฝากซื้อได้เด้อ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว Pron Pharui สิซื้อฝากซื้อต้อนนำงวดหน้าเนาะค่ะ
ครับผม
ก็ขอให้มันเป๊ะๆแบบนี้เนาะบ่าวอ๋องเนาะเฮา
ครับผม
ถ้า Pron Pharui ดังจะเข้าเนี่ย เพราะว่า Pron Pharui ไปถ่ายซ้ายก็ลุยหน้าลุยหลัง สุยหน้าสุยหลังอยู่นั่นแหละค่ะ ก็สิอาศัยบ่าวอ๋องนี่แล้วค่ะพอได้มี FC ติดตามเนาะค่ะสามตัวเข่งๆปานนี้ก็ FC ก็สิอยากตามอยู่เด้อบ่าวอ๋อง
แม่นบ่ครับ
แล้วอีกอย่างแม่นและอีกอย่างหนึ่งเป็นเลขที่ประหยัดงบประมาณ
แม่น
เลขบ่หลาย เลขบ่หลาย เลขบ่หลายอันโตพร้อมเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะก็สิมีลูกมีหลานหลายในจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อกราบขอโทษขออภัยในความบ่สะดวกด้านเสียงเนาะค่ะเพราะว่ามีลูกมีหลานหลายค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็บ่าวอ๋องเพิ่นก็มาเล่นเฮือนพี่เฮือนน้องพอดีค่ะพี่น้องค่ะก็เลยได้โอกาสได้สัมภาษณ์เพิ่นพอดีเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ บัดนี้เฮือนบ่าวอ๋องอยู่หลังๆที่พรเห็นแม่นบ่
บ่ละหลังใด
หลังที่เห็นอยู่ร้านค้าติดกับร้านค้าแม่นบ่
บ่อยู่สามแยกเข้าไปอีกคันไปพระบาท
โอ
สิต้รงไปที่ไปบ้านน้องหนูดีอะนะ
โอ้ต้องออกไปอีกจักหน่อย
ครับหลังที่สาม
หลังที่สาม
มีต้นมะม่วงหน้าบ้าน
โอ้เดี๋ยวมื้อหน้าแอดสิไปขอฮอดเฮือนฮอดซานอยู่บ้านเลขที่หยังอยู่บ้านเลขที่บ่
บ้านเลขที่50
บ้านเลขที่ 50หมู่2ค่ะบ้านเลขที่50หมู่2นะคะถามซ้ำนี่แหละ
หมู่2 ครับ
<laughs> นะบ้านเลขที่50หมู่2นะคะพี่น้องค่ะบัดนี้แอดก็สิ
ครับ
ตามต่อ เลขของบ่าวอ๋องฝากตอนเนาะค่ะสมฉายาอีหลีค่ะบ่าวอ๋องถืกเบิดปีสมเพิ่นเว้าในคลิปนะคะพี่น้องค่ะ ถืกดูอีหลีนะคุณแม่เพิ่นก็ว่าแต่ว่าเพิ่น ค่ะ <laughs> แต่เพิ่นซื้อเล็กซื้อน้อยบ่ได้ซื้อหวังรวย
ครับ ครับ
ค่ะก็ซื้อพอได้ฟัง
ฟังครับ
เออ อันถืกมื้อนึงนี่ดีใจหลายแล้วแม่นบ่บ่าวอ๋อง
ครับครับ
โอ้ถืกมื้อนึงนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
ครับ
สามตัวตรงๆซื้อถืกมื้อนึงนะคะพี่น้อง <laughs> ก็คิดว่าเพิ่นสิซื้อหน่อยซื้อหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะขนาดถืกตลอดเพิ่นก็ยังบ่ได้เล่นหลายเนาะบ่าวอ๋องเล่นพอได้ฟัง
ครับ
อืมค่ะ
บ่คิดว่าสิถูกปานนี้
ค่ะเนาะซุเทื่อถืกแต่โต๊ดแม่นบ่ค่ะ
ครับถูกโต๊ด
ถืกโต๊ดประจำแต่ว่าโต๊ดนี่ถืกเป็นประจำบ่บ่าวอ๋อง
ถูกโต๊ดเข้าประจำแล้วก็ถูกเลขท้ายสองตัวพร้อม
อ๋อให้ว่าแต่ใดมาใดนี่ก็คือว่าถ้าสองโต
ก็เข้า
ก็เข้าแล้วก็สามตัวโต๊ดก็เข้าตลอด
แม่น
แต่ว่าหังว่าถ้าสมมุติว่าได้ตัวใดมาก็คือซื้อคูณไว้แล้วซื่อๆแต่ว่าบ่ได้ว่าไปกลับไปหกประตู
แม่น ครับ
แต่ถ้าผู้ใดซื้อเป็นหกประตูเนี่ยก็คือว่าได้ตรงๆคุงวด
แม่น
โอ้ค่ะที่มาที่ไปของเป็นหยังค่อยได้แต่ถืกแต่โต๊ดแต่โต๊ดแม่นบ่
ครับ
ค่ะก็คือว่ามักตัวใดก็คือซื้อจังซั่นเลย
แม่น
บ่มีหมุนบ่มีเหมือนล่ะ
บ่มีหมุนเลย
ค่ะโอ้เอาเข่งๆเลยเนาะ
ครับ
งวดนี้เข่งคักโพดเนาะ
<chuckles> ครับผม
594ว่าซั่น
ครับ
โอ้เข่งเข่งเข่งอีหลีบ่าวอ๋อง ค่ะ ค่ะวันนี้ก็โอ้ถือว่าสุดยอดนะคะแอดก็ได้ฟ้าวนี่แหละค่ะฟ้าวโทรหาโอ้ยบ่าวอ๋องเข้าเต็มๆเลยซะเนาะ ก็เลยโทรหาว่าสิมามื้อแลงแม่นอีหลีได้มา เพราะว่ามันโอ้เลขเข้าคักเข้าแน่เนาะค่ะ ค่ะบัดนี้เดี๋ยวมื้อหน้ามาแอดก็สิขออนุญาตไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องเลยเด้อค่ะ เด้อ
ครับผม
ค่ะ อยู่กับไผค่ะบ่าวอ๋อง
อยู่กับเอื้อยกับพี่เขยครับ
เอออยู่เอื้อยกับพี่เขย
แล้วก็หลานน้อยคนหนึ่ง
เออหลานน้อยคนหนึ่ง
หลานอยู่ ม.1แล้ว
โอ้หลานอยู่ม.1แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะมื้อหน้ามามื้อหน้ามื้อหลังมาแอดก็สิไปขออนุญาตไปกินต้มไก่เฮือนบ่าวอ๋องพุ่นเด้อบัดนี้ มีไก่ต้มบ่ล่ะบ่าวอ๋อง
บ่มีครับ
บ่มีบ่
ไก่บ่ได้เลี้ยงจักตัว
ไก่บ่ได้เลี้ยงจักตัว
ครับ
ซื้อตลาดมาต้มเอาก็ได้ ค่ะ ค่ะ โอ้บ่าวอ๋องถืกเลขหลายก็จะไปกินต้มไก่บ้านบ่าวอ๋องเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ จังไดก็อีก2-3มื้อแอดพรสิมาขออนุญาตตามเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ
ครับผม
ค่ะ หรือว่าคันฝันดีก่อน2-3มื้อหรือว่ามื้อแลงนี่คันฝันนี่ให้โทรหาแอดมินเลยเด้อค่ะ
ครับผม
โอ้ค่ะบัดนี้ก็มาตามต่องวดของบ่าวอ๋องฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเนาะค่ะที่มาของถืกเบิดปีเข้า3โตตรงๆค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะบัดนี้ก็ขอบคุณบ่าวอ๋องหลายๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นอยากห้องเป็นซาไว้
ค่ะนี่นะคะพี่น้องคะ DNA ของเก่าบ่าวอ๋องนะคะ พี่น้องค่ะ เพิ่นให้มาสองหางเท่านี้นะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เบิ่งคลิปแอดมินก็สิได้โชคได้มานตามๆกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้โชคดีมีชัยเนาะค่ะตลอดปีตลอดไปเนาะค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนเนาะค่ะงวดหน้าตามต่อค่ะเลขบ่าวอ๋องค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ
เป็นหยัง